ข่าวบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ทันสาระกับตูตาจิรนันท์นะคะ วันนี้ค่ะมาต่อเนื่องนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ที่เรายังพูดถึงนะคะนิยายวายกันไปนะคะสำหรับสำนักพิมพ์นะคะ วันนี้ค่ะมาดูที่สำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเขาได้พูดถึงบทบาทการทำงานขององค์กรนะคะ แล้วก็พูดถึงการเฝ้าระวังสื่อที่ไม่เหมาะสม รวมถึงการเสพนิยายวายที่ไม่เหมาะสมด้วยนะคะ คุณผู้ปกครองฟังให้ดีแล้วกันค่ะสำหรับสัมภาษณ์พิเศษอันนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ด้วยกระแสนิยายวายที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักอ่านเยาวชน บางเล่มอาจมีเนื้อหาที่ล่อแหลม สื่อถึงเรื่องเพศที่รุนแรง และปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่มีความกังวลที่บุตรหลานจะเสพนิยายวาย จนอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ถึงแม้ว่าหนังสือจะมีการจัดเรทกลุ่มอายุของผู้อ่าน แต่ก็ยังสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป โดยทางด้านคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวร ผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมได้เผยถึงบทบาทการทำงานขององค์กรดังนี้
ส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยแม้เราไม่มีกฎหมายที่ไปดูแลในเรื่องของพวกนี้เรามีเพียงแต่กฎหมายของภาพยนตร์และวิดีทัศน์พรบจดแจ้งการพิมพ์ที่กระทรวงวัฒนธรรมเราดูแลเนี่ยนะคะรับจดทะเบียนการพิมพ์เท่านั้นเองนะออกเลขทะเบียนว่าเขาได้มาจดแล้วว่าหนังสือของเขาเนี่ยค่ะได้มีการจัดพิมพ์เท่านั้นเองแต่เราไม่ได้มีไปดูแลชนิดของคอนเทนต์ข้างในว่ามันเป็นอย่างไรบ้างแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือว่าเราเนี่ยมีสายด่วน 1765 นะคะเรียกว่าสายด่วนวัฒนธรรมแล้วเราก็จะมีเครือข่ายของเรานะคะเมื่อมีเหตุการณ์เกิดอะไรเกิดขึ้นหรือไปพบสื่อที่ไม่เหมาะสมเขาก็จะแจ้งมาทางเรายิ่งแปลกนะคะถ้าบอกว่าอันนี้เรทสำหรับฉอ20 ขึ้นไป เด็กยิ่งเข้าไปดูเลยมันเหมือนชี้โพงให้กระรอกต่อให้เราไปจัดเรทเราจัดเรทเขาไม่ได้หรอกจัดเรทก็ไม่เกิดประโยชน์ไงเพราะมันเข้าถึงได้หมดไงแต่สิ่งที่เราต้องมาแก้ที่ต้นเหตุคือเราต้องมาสร้างความเข้าใจกับเขาเราจะไปห้ามเขาซะทุกเรื่องเลยมันก็คงเป็นไม่ได้แต่เราดูองค์รวมดีกว่าค่ะองค์รวมของร้านขายหนังสือทั่วๆไปเขาก็จัดวางโอเคนะคะเป็นแถวเป็นแนวนวนิยายสำหรับเด็กผู้ใหญ่การ์ตูนก็ค่อนข้างจะแยกชัดเจนคือต้องเข้าใจเขาหนึ่งเนี่ยพื้นที่จำกัดสองก็มุมที่เขาวางเนี่ยไม่ใช่เป็นมุมเด่นนะแมกกาซีนบางอันสำหรับ ปลุกใจประเภทปลุกใจเสือป่าเล็กน้อยสำหรับผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็จะหุ้มพลาสติกเขาบอกเขาก็ไม่ได้เปิดให้เด็กมานั่งเปิดดูนะ
และถึงแม้ว่าสำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจะไม่ได้กำกับดูแลคัดกรองสื่อที่ไม่เหมาะสมโดยตรง แต่ได้ดำเนินการโครงการและจัดกิจกรรมที่เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชนในการบริโภคและสร้างสื่ออย่างสร้างสรรค์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสถาบันครอบครัวจะเป็นด่านแรกที่ทำหน้าที่เฝ้าระวังได้อย่างดี และต้องมีวิธีการควบคุมดูแลบุตรหลานอย่างเหมาะสม
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เราอย่าไปห้ามเขานะคะ แต่เราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ เด็กเนี่ยยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ สิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องมีจิตวิทยาในการคุยกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าโลกณวันนี้ค่ะ มันเป็นโลกที่ไร้พรมแดน ทุกสิ่งอย่างสื่อมัน แล้วแต่เขาจะเลือกรับบริโภคเลย ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราจะต้องคุยคือหนึ่งใช้วิธีการที่ละมุนละม่อมในการคุยกับเขา เราอย่าไปใช้อำนาจว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคุณครูสั่งเขาสั่งไม่ได้ แต่เด็กเหล่านี้ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขา ต้องการได้รับการยอมรับจากคนในครอบครัวจากคนในสังคม
ขณะที่ในยุคโซเชียลสามารถเข้าถึงทุกอย่างได้ง่ายด้วยการคลิก หนังสือนิยายวายคงไม่ใช่สื่อที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดของเยาวชน สื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรือเว็บไซต์นิยายวายถือเป็นช่องทางที่เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุด และควบคุมได้ยากกว่า
การ์ตูนวายเนี่ยค่ะมันสร้างปัญหาอะไรมากมายไหมอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยต้องบอกว่าเด็กไม่ค่อยอ่านกันหรอกค่ะส่วนที่เป็นหนังสือเอง magazine เองเนี่ยเด็กไปอ่านจากในของอินเทอร์เน็ตมากกว่าตรงนั้น เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเข้าถึงง่ายสองเนี่ยบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าไม่รู้ว่าลูกกำลังอ่านอะไรก็คิดว่าลูกกำลังหาข้อมูล และสิ่งที่ตามมาในโลกของโซเชียลก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมของเบี่ยงเบนทางเพศแล้วเนี่ยในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของการพนันณวันนี้มันเยอะมากจนเราไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรละ